Song ไง Cheering Song โอลิมปิก
อ๋อ
อ่า
อ่ะมีมีใครได้ดูยังไง Cheering Song
ฮะ
ดูมือหน่อยสิดูมือหน่อย
ของ Special Olympic เมื่อกี้ มี ใครได้ดูยัง
Where you from?
อะไรนะ
ไม่ได้รู้จักทุกคน
แปลแปลว่ายังไม่ได้ดู
ดูยังดูยังดูยังโอ้เสียงแผ่วมากเสียงแผ่วจริงครับผม
เข้าใจได้ฮะคือก็ทุกคนก็มารอเรานานมากเลยฮะก็เมื่อยเมื่อยเข้าใจว่าเมื่อยฮะ
愛してるเอ่อ ชิบหายละ 愛してる怖いね弱い
เขาเขาหลุดเขาหลุดไปอยู่ในโลกของตัวเองแล้วอะ
ตอนนี้ผมเริ่มจะลืมภาษาญี่ปุ่นแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องนึกก่อนอ่าถ้าเกิดบอกว่า
ไม่ไม่คือถ้าใครจำได้นะว่าแบบปลาบนฟ้ามันเคยมีไลฟ์หนึ่งอะที่ไลฟ์กันสี่คนกับนีโอหลุยอะแล้วจะเขาจะหยุดอยู่ในโลกของตัวเองอะเนี่ยเขากำลังเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงอะ
อ๋อเป็นเป็นแบบตัวแชทใช่ปะที่แบบจะเป็นแบบเงามืดมืดฟ้าฟ้าๆปะใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ อะไรเนี่ย
อ้าวไม่ใช่เหรอเอ้ยผมก็ดูนะซีรีส์คุณอะ
ฮะ
น้ำมันน้ำมันอะไรนะมัน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ตอนที่คุณพิมพ์พิมพ์เทคหาภูวินอะ
อันนั้น อ่ะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายก่อน อันเนี้ยคือมันจะมีไลฟ์ไลฟ์หนึ่งไลฟ์ใน
อ่ะ
ไอ จีตอนช่วงเล่นปลาบนฟ้า
อ๋อไลฟ์
แล้วเนี่ย
เออ
คือสามคนเขาก็คุยกันอยู่ผมนีโอหลุย แล้วคนนี้เนี่ยเขาก็นั่งเล่นฟิลเตอร์อยู่ในโลกของตัวเองของเขาแล้วก็ไม่แล้วก็
คนเดียวเหรอ
ใช่อยู่คนอยู่คนเดียวนั่งเล่นฟิลเตอร์ แล้วก็ตอบเม้นต์คนเดียวระหว่างที่สามคนกำลังคุยกันอยู่ ก็คือแบบนี้เลยเรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยสามคนแล้วเขาก็
ไอ้โถโถผมสนใจพวกคุณเสมอนะ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
อ่าก็นึกว่าพูดถึงซีรีส์
แซวเล่นแซวเล่น แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
ทำไมคุณกอดอกอ่ะ
เขา
เกิด
ตึงอีกแล้วตึงอีกแล้ว
เก๊เก๊เขินเก๊เขิน
มัน random มากเลยอะ <laughs> so random
แต่ผมกอดผมเล่นไงคนนี้เขากอดแล้ว
เออ
เอ้ยแต่ตอนเรากอดอกบนเวทีก็เข้มอยู่นะ
เออโอ้โห
เออ
ก็คือไม่ครับคือเมื่อกี้นี้ผมอยู่บนเวทีแล้วก็คือผมเห็นคนข้างล่างคือเหมือนกับเขาทำอย่างนี้จะเอาให้ได้เลยผมก็
สไปเดอร์แมน boy อะ
เออ เราเดินได้ใช่ไหมใช่ไหมเราเดินได้เนาะเออ
ผม ไออะไรนะมันต้องทำมันต้องทำอย่างนี้ใช่ป่ะเดินออกไปข้างๆเสร็จปุ๊บเอามือใส่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็มองไปแล้วก็อย่างนี้ป่ะ
เฮ้ย อันนั้นเดินแบบป่ะโหครั้งครั้งนี้มีมีสปอตไลท์ให้ด้วยเหรอ
โอ้โหคนนี้เขาหล่อเขาหล่อขึ้นทุกวันวันนี้ผมเห็นรูปเขาในแท็กโอ้โหโคตรหล่อผมยอมเลยนะ
แต่ผมชอบผมชอบที่สุดอะผมไปเห็นทวิตหนึ่งอะเขาเขียนว่า
ได้นอนเปล่าได้ได้นอนยังได้นอนยัง
ปอนปอน ปอนจะสไปเดอร์แมนทุกที่ไม่ได้เลยนะ
ปอนปอน วาย ทู เค ทุกที่ได้เปล่า
อย่านะอย่าท้าเขานะอย่าท้าเขานะเดี๋ยวทุกครั้งที่เจอนี่เขาจะ วาย ทู เค ให้ใส่นะ
อะไรนะ Where you from? Where you from?